สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงประวัติของจีซอง จีซองเป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้ มีชื่อจริงว่าควักแชกุล จีซองเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร จีซองจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยซูวอนยูนิเวอร์ซิตี้ สามารถพูดได้ทั้งภาษาเกาหลีใต้และภาษาญี่ปุ่น จีซองเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีผลงานเป็นที่รู้จักจากละครหลายเรื่องเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น Protect the Boss The Great Seer Secret Love Kill Me Heal Me Defendant อัยการแดนประหาร Familiar Wife เมีย สองศูนย์หนึ่งแปด และ Doctor John เป็นต้น ด้านชีวิตคู่ จีซองสมรสกับอีโบยอง นักแสดงสาวชื่อดัง ทั้งคู่มีบุตรด้วยกันสองคน จีซองและอีโบยองเคยร่วมงานกันในละคร Save the Last Dance for Me ในขณะนั้นจีซองรับบทนำส่วนอีโบยองเป็นนักแสดงสมทบ และก็คบหาดูใจกันจนกระทั่งตัดสินใจแต่งงานกัน ทั้งคู่แต่งงานกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้สร้างครอบครัวที่น่ารักมากๆ จีซองมักจะกล่าวถึงอีโบยองภรรยาของเขาอยู่เสมอ ว่าเธอเป็นคนที่คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจ เวลาที่รู้สึกว่าเหนื่อยหรือท้อจากการทำงานจากจากการถ่ายละคร เธอก็จะมอบกำลังใจให้เสมอและรู้สึกขอบคุณเธอมากๆ จีซองก็ถือได้ว่าเป็นนักแสดงรูปหล่อมีฝีมือด้านการแสดง และยังเป็นผู้ชายที่อบอุ่นด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้จีซองในด้านผลงานการแสดง และขอให้มีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นอย่างนี้ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ